นอกจากนิคมอุตสาหกรรมแล้วนะครับอีกพื้นที่สำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เสี่ยงถูกน้ำท่วมก็คือโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองลงพื้นที่สำรวจแนวป้องกันน้ำทะลักเข้าท่วมโบราณสถานชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณ Dumrongrit Yodchalood ครับ
คลื่นในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ซัดเข้าหาแนวผ้าใบของคันกั้นน้ำหน้าวัดชัยวัฒนารามยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแรงของแนวป้องกันน้ำไม่ให้ทะลักเข้าท่วมพื้นที่โบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม้ก่อนหน้านี้จะเกิดความกังวลของชาวบ้านหลังเจ้าหน้าที่ได้เสริมกระสอบทรายตามแนวคันกั้นน้ำต่างๆนายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและการผังเมือง
สูงขึ้นอันนี้ตัวกันน้ำมันต้องมี แผ่นนี้อยู่ อันนี้แผ่นต้องเอา
ได้อธิบายถึงการเสริมกระสอบทรายเพื่อให้ผ้าใบมีความแข็งแรงทนต่อการแทรกของคลื่นและป้องกันน้ำซึมเข้าพื้นที่โบราณสถานซึ่งระดับน้ำล่าสุดยังอยู่ต่ำกว่าแนวคันกั้นน้ำถึง1เมตร80เซนติเมตร
กรมศิลป์นะใช้กระสอบทรายตัวนี้มาทับเพื่อไม่ให้แผ่น HDPE มันเคลื่อนตัวนะครับไม่ได้ใช้วัตถุประสงค์ในการป้องกันน้ำแต่อย่างใดนะครับมาทับเพื่อป้องกันแผ่นพลาสติกไม่ให้เคลื่อนตัวในขณะที่ระดับน้ำยังขึ้นไม่สูงนะครับ โดยสภาพทั่วไปก็ ภายในก็ยังแห้งสนิทนะครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ
เช่นเดียวกับที่วัดธรรมารามและวัดพนัญเชิงซึ่งระดับน้ำยังต่ำกว่าแนวป้องกันกว่า2เมตรโดยทุกจุดได้เสริมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งไว้ตลอดทั้งปีด้วยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและการดูแลจากกรมศิลปากร ผนังกั้นน้ำของวัดพนัญเชิงไม่ต่างจากโครงสร้างของผนังกั้นน้ำของอีก2วัดนะครับก็คือสามารถปรับระดับตามรูของโครงสร้างแล้วก็จะสามารถปรับความชันได้เพื่อรับกับระดับน้ำนะครับส่วนของผนังแต่ละบานนั้นก็จะมีช่องโหว่อยู่แต่ว่าจะมีผ้ายางนั้นพาดไว้ด้านหน้าแล้วก็กระสอบทรายวางเสริมความหนาแน่นอีกชั้นหนึ่ง สำหรับกำแพงกั้นน้ำนี้เป็นการออกแบบและดูแลของกรมโยธาธิการและการผังเมืองโดยมีความสูงรวมกับฐาน 7.3 เมตรซึ่งสูงกว่าระดับน้ำเมื่อปี 2554 ที่สูง 6.5 เมตรมีความยาวรอบวัดพนัญเชิง 598 เมตรซึ่งเป็นหนึ่งมาตรการสร้างความมั่นใจในการป้องกันวัดเก่าแก่โบราณสถานที่เป็นสมบัติของชาติ
ของทุกที่นะฮะอย่างที่ผมเรียนว่าในปีนี้ผมถ้าจากการศึกษาข้อมูลจากหลายหน่วยเนี่ย มันคงไม่เหมือนปี 54 นะครับนะฮะแล้วก็ระดับน้ำก็คง อาจจะใกล้เคียงกับปี 55 นะครับถ้ารับฟังจากข้อมูลนะซึ่งระดับน้ำอย่างนี้ในส่วนของโครงสร้างของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะรับได้
อีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันถึงความมั่นใจคือการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปี 2554 โดยเป็นการประเมินสถานการณ์ในการป้องกันที่ร้ายแรงกว่าเดิมจึงถือเป็นเครื่องยืนยันว่าสถานการณ์น้ำปีนี้จะไม่ร้ายแรงเหมือนปี 2554 อย่างแน่นอน Dumrongrit Yodchalood NBT News
คนละบริษัทกันที่ดูใช่ไหม
Focus
คนละบริ